เราเอาเครื่องอันไหนใช้โป๊ก่อนไชโป๊คืออันไหนครับ
ไฮโป
ลองนึก๊ซิลองหาดูซิ
จ้ะ
ไชโป๊คืออันชักโป๊คือนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เก่งมาก
จ้ะ
ภูมิใจโรงเรียนรู้จักไชโป๊
กำลังจะตอบ อันนี้แหละเอาจริงผมไม่รู้จัก
ยกน้ำมันมาก่อนยกน้ำมันมา
ยกน้ำมันมาก่อน
ไฟต้องแรงไหมฮะถามแม่
ไฟแรงไหมฮะผม
ปานกลางก็ได้จ้ะ
ปานกลาง ผมว่าผัดไทยกระทะไฟแรงอ่ะ
ถูกไหมครับแม่อย่างนี้
เคยเห็น
คะ
ตามนี้เลย
เอามือลองงี้ใช่ไหม
โอ้ยเข้าครัวได้เลยค่ะเข้าครัวได้
ว้
เฮ้ยเก่ง
เลย
านี
มากไม่มี
่
skill
อันนี้คกนี่เคยมาก่อน
แหลกไปไหมครับแม่
เอาให้แหลกเลยค่ะเอาให้แหลกเลยไม่งั้นจะไม่ไหม้
พริกป่นแห้งเครื่องเคียง
เส้นติดกระทะแล้วจ้าโอ้พ่อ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 
ครับ
พ่อเป็นคนแซ่บ
<laughs> กุ้งแห้งครับกุ้งแห้ง
เออกุ้งแห้งน้ำมะขามใส่ยาง
น้ำมะขามยังครับ
พ่อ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 
อ๋อ
พ่อไม่ห่วงเครื่องเลย
แล้ว
พ่อแล้ว
คืนกำไรให้ลูกค้า
พ่อเอากำไรไปบ้าง My God พี่ว่ากลัวโดนตัดขาว่าเน็ก
ใช่ไหม ใช่ไหม
พี่ น้องมีศิลปะ ภูมิใจมากครับเน็ก
<laughs> ใช่ไหมฮะ
เอาแบบตามที่เราคิดว่ามันใช่
yes
หัวปลีเพิ่งเคยเห็นนะเกิดมา
มันคือผักเหรอครับ
ให้เดามันมาจากอะไร
นกมันหน่อไม้ปะ
เกิดมาจากต้นอะไรครับให้ทาย
ต้นไม้
ต้นไม้อะเน็ก